นี่ก็ไม่ธรรมดา มา มานี่ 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 รถคุณแม่
รถคุณแม่
รถปี
ยี่สิบสาม หกหก
รถสองปีป่ะ
รถแค่สองปีนะ
อ่ะลำดับ
ลำดับหนึ่ง
ซื้อวันที่
ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองห้าหกหกนะฮะ ครอบครองยี่สิบเจ็ดเมษายนสองห้าหกเอา
อ่ะคนเดียวดิ ป้ายแดงมือเดียวคนหมด ผู้หญิงผู้ชาย
นี่ฮะ นางสาวผู้หญิงนะครับผม
ป้ายแดงมือเดียว เจ้าของเดียวย้ำ
โอ้
เงินสดครับ
ยเงินสด
โอเคนะ
โอเคนะฮะ
โอเคนะ รถอายุห้าสิบกว่า ช้ำไหม เจ้าของอายุเท่าไหร่
ไม่ใช่ ห้าสิบกว่า
ห้าสิบสามครับอ่ะ
โอ้โห
คุณแม่อายุห้าสิบสามยังไม่จบครับ ยังไม่จบครับ
<laughs>
รับราชการ
นี่
ทำอะไรนะ
รับราชการคุณแม่อายุห้าสิบกว่า
บอกแม่ห้าสิบฝาไม่อยากเป็นหนี้ซื้อสดอย่างเดียว
ซื้อสดซะเลยเป็นไง
ที่ตอนที่แม่ซื้อนะครับ แม่คุยเงื่อนไขเขาให้สเกิร์ต
นี่
ดูกันชนหน้า ดูฝาโปร่งชุดแต่ง ฟังเสียงนะ ดูรอบคันได้
บางเฉียบ
ยางใหม่สี่เส้นปียี่ห้าครับเพิ่งเปลี่ยน ดูสเกิร์ตชุดแต่ง เป็นดูแผงข้างประตูจ้ะฟิล์มอะไรจ๊ะ
โอ้โหฟิล์ม สาม เอ็ม
ของดีดิ ภายในหอมมากเลยนะ
ของแท้ โอ้
ดูเขาใส่สครับเพจอันนี้ให้กันรอยอะไรเหยียบขึ้นเหยียบลงสติ๊กเกอร์
อืมผมสาม ดี สติกเกอร์
อ่ะเสาไม่แกะนะ ยูสาม
เสาไม่มีแกะครับ
อ่ะดูดูเบาะดูภายในดูคอนโซล
อืม
สติ๊กเกอร์นี่ยังไม่แกะเลยก็ถุงพลาสติกเลย
อืมดูดิ
อายุห้าสามรถจะเก่าไหม
ไม่มี
เก่าไหม
ไม่มีรอยแล้ว
<laughs>
ไม่มีรอย
ไม่มีรอยเลย
สวยค่ะ
เนี่ยดูดิ
โอ้โห ดูดิ
แกใช้รถยังไงไม่มีรอยมาดูดิ
โอ้โหดูดิ
ไม่มีรอยเลยอ่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ คันนี้สวยจริง
เบาะนั่ง เบาะนั่งไปดูเบาะดูเบาะไหน
ดูเบาะเคยนั่งหรือเปล่า
อ่ะดูเบาะเบาะทุกตัว
โอ้โหนี่ โอ้โหดูดิ
ดูงานเลย
อืม
ดูพื้นเลยโฮมสามดีรอบคันครับ ไป
ผมสามดีรอบคัน
แผงข้าง ดูล้อ
โอ้โห
ใหม่วับเลยปะ
ใหม่วับเลย
สเกิร์ตเลยฮะ
คลีนมากโอ้โห
เปิดไฟหลีเลยล่ะ ดูท่อดูสเกิร์ต
สุดๆแล้วเวลลอส
ป้ายแดงมือเดียวเงินสดผู้หญิงอายุห้าสิบสามรับราชการจะเป็นไรครับ
นี่ฮะ โอ้โห
เลขไมล์สามหมื่น
เลขไมล์แค่สามหมื่นทะเบียนสองสองห้าสี่แคปหน้าจอนะ
รถสองปีไมล์สามหมื่น